เรารู้สึกว่า ทุกวันมันก็คงไม่ได้ดีตลอดอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เลยค่อนข้างจะมองว่าเออถ้าวันนี้มันจะมีเรื่องแย่บ้างเรื่องแย่บ้าง หรือว่าเรื่องที่ไม่ถูกใจเราบ้างแบบไม่น่ารักกับเราบ้างอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะอะไรเงี้ยเราว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่าที่เราจะอยู่กับมันยังไงอะค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปเอาความรู้สึกแย่มาแบบเทให้ตัวเองแย่ลงนะคะ แต่แค่ ค่อนข้างเรียกว่าอะไร เตรียมรับมือกับมันมากกว่าค่ะ แล้วก็มองอะไรดีๆมากกว่า หนูเป็นพวกไม่ค่อยชอบจมอยู่กับอะไรที่มันแย่อะค่ะ เราก็เลยมักจะแบบกับคนอื่นรอบตัวกับคนที่เราแคร์เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เขาต้องมาอยู่กับอะไรที่มันทำให้เขา feel down อะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบไปเล่นค่ะ ชอบไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบจริงๆกับแต่ละคนเราจะมีวิธีการไม่เหมือนกันค่ะ กับแบบในวงอะ <laughs> มีวิธีการไม่เหมือนกันกับแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กับบางคนเราก็จะรู้ว่าเขาไม่ได้อยากให้แบบพูดหรอกอะไรเงี้ย เราก็อยู่ข้างๆก็โอเคแล้ว หรือกับบางคนที่แบบ เหมือนพูดออกมาอาจจะ work กว่าอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางคนแค่ ไปกอดอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วมันแล้วแต่แต่ละคนมันต่างกันค่ะ ใช่หนูว่าก็
อื ม
รู้สึกเป็นการแสดงความรัก <laughs> แสดงความรักในแบบนึงของ4EVE แล้วกันค่ะ ใช่
กำลังใจที่ดีนั้นเริ่มจากตัวเองนำแต่สิ่งที่ดีเอามาเติมให้มันเต็มแม้ใครไม่ยินดีอย่าไปสนอย่าไปเข้มจะเสียเวลาฟรีผมเองก็เคยเป็นมองคุณค่าสิ่งเล็กน้อยของสิ่งที่ตนมีจากหนึ่งก็เป็นร้อยจะคอยเพิ่มทับทวีจะเป็นพลังให้ enjoy ไปทำตามฝันได้อย่างดีเหมือนที่ไมค์เคยบอกสุขใจง่ายๆเลยนะพี่กำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจกำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจผมบอกตัวเองแต่ละวันที่ผ่านไปว่าวันนี้ต้องทำให้ใจของเรานั้นสดใสเรื่องราวที่มากมายที่ขึ้นมาอยู่ภายในใจไม่สำคัญก็ทิ้งไปผมสุขใจในทันใดหยิบมือถือแล้วก็เปิดเสียงบีทก่อนที่จะลืมผมเลยเขียนเพลงนี้ตอนเขียนใจผมปลื้มความสดชื่นเข้าในจิตส่งกระแสไปเหมือนคลื่นให้คนอื่นต่อไปอีกถ้าจะมองให้ลึกบุญนั้นผมก็ได้ใจผมก็ได้ฝึกคนอื่นได้กำลังใจและผมก็เชื่อมั่นว่าบุญนั้นจะติดตัวไปเมื่อไรต้องการพลังผมจะได้มันไม่ขาดหายทุกวันของผมจึงคุ้มค่าทำมันให้กับตนแล้วส่งให้คนที่เห็นค่าแล้วเขาขยายผลให้คนรอบข้างเขาอีกนะใจผมยิ่งสุขล้นเพราะสิ่งเหล่านั้นย้อนกลับมา กำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจกำลังใจที่มีจะให้คนอื่นได้พอพูดออกไปทีคนแรกคือเราได้พูดไปไม่เสียฟรีเพราะความสุขมันขยายยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งมีกำลังใจ
คือพี่มายเวลาไลฟ์เนี่ยค่ะ ก็จะมีแฟนคลับเข้ามาปรึกษาชีวิตเยอะมากหนูไม่เข้าใจเหมือนกันแฟนคลับก็จะพี่มายคะหนูมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้ ก็ถ้าเป็นพวกเราก็จะแบบว่าสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้แต่พี่มายก็ชีวิตนะคะ ต้องดำเนินต่อไปใช่ค่ะ